ผู้ไม่หลงเอาสิ่งอื่นมาเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ กุลบุตรบางคน มีศรัทธา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่า เราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ดังนี้ ครั้นบวชแล้ว เธอสามารถทำลาภสักการะและเสียงเยินยอให้เกิดขึ้นได้ เธอไม่มีใจยินดีในลาภสักการะและเสียงเยินยออันนั้น ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้วในลาภสักการะและเสียงเยินยออันนั้น เธอไม่ทะนงตัวเพราะลาภสักการะและเสียงเยินยออันนั้น เธอไม่เมาไม่มัวเมาในลาภสักการะและเสียงเยินยออันนั้น ไม่ถึงความประมาทในลาภสักการะและเสียงเยินยออันนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีในความถึงพร้อมด้วยศีลอันนั้น แต่ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้วในความถึงพร้อมด้วยศีลอันนั้น เธอไม่ทะนงตัวเพราะความถึงพร้อมด้วยศีลอันนั้น เธอไม่เมาไม่มัวเมาในความถึงพร้อมด้วยศีลอันนั้น ไม่ถึงความประมาทในความถึงพร้อมด้วยศีลอันนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีในความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนั้น แต่ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้วในความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนั้น เธอไม่ทะนงตัวเพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนั้น เธอไม่เมาไม่มัวเมาในความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนั้น ไม่ถึงความประมาทในความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้ญาณทัศนะ ปัญญาเครื่องรู้เห็นเกิดขึ้นได้อีก เธอมีใจยินดีในญาณทัศนะอันนั้น แต่ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้วในญาณทัศนะอันนั้น เธอไม่ทะนงตัวเพราะญาณทัศนะอันนั้น เธอไม่เมาไม่มัวเมาในญาณทัศนะอันนั้น ไม่ถึงความประมาทในญาณทัศนะอันนั้น เมื่อไม่ประมาทแล้ว เธอให้สมยวิโมกข์ ความพ้นพิเศษโดยสมัยเกิดขึ้นได้อีก ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นไปได้ คือข้อที่ภิกษุนั้นจะพึงเสื่อมคลายจากสมยวิมุตติอันนั้นก็ได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ตัดเอาแก่นถือไปด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ช่างรู้จักแก่น รู้จักกระพี้ รู้จักเปลือกสด รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่า ผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็ตัดเอาแก่นแท้ถือไปด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักสำเร็จประโยชน์เป็นแท้ดังนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่กุลบุตรบางคนออกบวชด้วยศรัทธา ปฏิบัติไม่หลงผิด จนกระทั่งบรรลุอสมยวิโมกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่โอกาสที่จะเป็นได้ คือข้อที่ภิกษุนั้นจะพึงเสื่อมคลายจากอสมยวิมุตติ ความหลุดพ้นที่ไม่มีสมัย อันนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้มิใช่มีลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ภิกษุทั้งหลาย ก็เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบอันใดมีอยู่ พรหมจรรย์นี้มีสิ่งนั้นนั่นแหละเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย มีสิ่งนั้นนั่นแหละเป็นแก่นสาร มีสิ่งนั้นนั่นแหละเป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์แล